วันนี้เรามาทำไข่ดาว ใส่เต้าเจี้ยวกับ มะเขือเทศ แต่ไข่ก็ไม่เชิงดาว เพราะอยู่บนโลก อ้าวว่าไป กระทะร้อนก็เทไข่ลงไปที่ตอกแล้วสองฟอง จะเห็นว่า สีเข้มไม่เท่ากัน วุ้นบน วุ้นที่วนรอบไข่แดงนี้ เริ่มสลายแล้ว เทไข่